มีอะไรอีกเนี่ย
อืม ฉันปริ้นมาให้ ฉันรู้เรื่องหมดแล้วนะ
นี่อย่าบอกนะว่ารู้เรื่องมาจากกู๊ดเกิลเนี่ย
ฉันจะรู้มาจากไหนมันไม่สำคัญหรอกทำไมนายไม่ยอมเรียนให้จบเหลืออยู่แค่ไม่กี่วิชาเอง
มันเรื่องของผม
เพลิน นายนี่มันเรื่องเยอะจริงๆเลยนะที่ฉันทำเพราะหวังดีนะอะ
คุณจะมาหวังดีกับผมทำไมผมเรียนแค่ไหนเนี่ยผมก็เป็นลูกน้องมันอยู่ดีอ่ะ
พูดอย่างนี้ได้ไงใจคอคิดจะเป็นลูกน้องฉันไปตลอดชีวิตหรือไง
ทำอย่างกับผมมีทางเลือก อย่ามายุ่งกับชีวิตผมเลย
เพลิน นี่นายว่าฉันเหรอว่าฉันไปยุ่งกับชีวิตของนายอะ นายนี่มันทุเรศจริงๆเลยอะ
นี่คุณเรียกผมมาด่าเหรอ
ก็ใช่นะสิ นายมันโง่ ซื่อบื้อแล้วก็สมองทึบด้วย ทำไมนายจะไม่มีทางเลือกเพลินเพียงแต่นายมันขี้เกียจ นายรู้ไหมว่าความรู้ทำให้คนเราองอาจแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง แต่ถ้านายคิดว่าฉันก้าวก่ายชีวิตของนายยุ่งเรื่องส่วนตัวของนายต่อไปฉันไม่ยุ่งแล้วก็ได้
คุณ ขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษ นายไม่อยากเรียนมันก็เรื่องของนายไม่ใช่เรื่องของฉันซะหน่อย
อ่า เรียนก็เรียน
ไม่ต้องเรียนก็ได้นะเพลิน ไม่อยากเรียนก็อย่าฝืนใจเลย
ก็ผมบอกว่าผมจะเรียนไง ต้องทำไงอ่ะ
เรื่องแบบเนี้ยมันต้องอยากทำด้วยตัวเองถ้าไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียน
ก็ผมบอกผมจะเรียนไง นี่ต้องเซ็นตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ เดี๋ยว ถ้านายไม่แน่ใจอ่ะอย่าทำเลยนะเพลิน มันยากมันต้องตั้งใจจริงถึงจะสำเร็จ
อะไรของคุณเนี่ย
คือแค่นี้
ผมจะทำให้ดู
ฉันจะคอยดู
เดี๋ยวก่อนนี่ผมต้องทำไงต่อ
ก่อนอื่นเลยนายก็ต้องเลิกขี้เกียจเข้าใจไหม
พี่เพลินฟังคนอื่นพูดเป็นด้วยเหรอเนี่ย
ฉันจะหาดิกชันนารีแล้วก็หาหนังสือ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เวลาที่นายออกไปหาปลาในทะเลหรือว่าก่อนที่นายจะนอนแล้วนายก็จะต้องเลิกขี้เกียจด้วยเพลินเข้าใจไหมพอสอบเสร็จ นายก็จะเรียนจบ
เฮ้ย โอ้ย ข้าวของรกเกะกะ จัดโต๊ะก่อนแล้วกัน เฮ้ยฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย ต้องเปลี่ยนผ้าปูอีกแล้ว อ้าว เฮ้ย ลืมไว้ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
บ้านรับรอง เอาแค่อยู่ได้ก็พอนะ
หัวหน้า เสร็จแล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ แม่พร ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยเห็นไอแต่เช้าเลย
ไม่หรอกค่ะแค่ระคายคอค่ะ
อืม อากาศตอนนี้มันก็แปรปรวนนะ ระวังตัวหน่อยก็ดี
ค่ะ
เออห้องพักเป็นไงเรียบร้อยยัง
ให้พลอยไปทำแล้วค่ะ
อ๋อ
อ้าว ลูกคนนี้หลงหลงลืมลืมลืมผ้าปูที่นอนไว้อะค่ะ
อ้าว
เออหัวหน้าคะ คนที่มาพักนี่เป็นญาติกับคุณเก๋เหรอคะ
ก็ สึกทำนองนั้นนะ
ค่ะ
โอ้ยผ้าปูผ้าปู
อ้าวพลอยมาพอดีเป็นไงเสร็จแล้วเหรอ
เหลือแต่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนนะจ๊ะอืมโอ้ยนี่ไงพลอยลืมไว้ที่นี่เองเฮ้ย
แม่กำลังจะเอาไปให้อยู่พอดีเลยงั้นพลอยกลับบ้านเลยก็ได้เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนเอง
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่นิดเดียวเองพลอยทำได้เสร็จแล้วเราค่อยกลับบ้านกันนะจ๊ะ
อืมจ้าลูก
เดี๋ยวพลอยไปทำต่อกันนะจ๊ะ โอ้ยขี้ลืมจริง
อ้าว ไม่มีสบู่ ไม่มีสบู่แล้วเราจะอาบสะอาดไหมเนี่ย
ใคร